ค่ะการเขียนทวิตนะคะ เพื่ออัปเดตข้อความนะคะ เราก็มาดูว่าเราต้องการอัปเดตข้อความทวิตลงไปนะคะ จะต้องทำอย่างไรนะคะ ขั้นตอนที่ 1 ก็คือเปิดหน้าต่าง Twitter ขึ้นมานะคะ แล้วก็คลิกที่ปุ่ม Set In นะคะ แล้วก็ใส่ username แล้วก็ password ลงไปนะคะ แล้วกด Set In นะคะ จากนั้นให้เลือกเมนู Home นะคะ แล้วก็กรอกข้อความลงไปในช่องข้อความนะคะ ค่ะ เมื่อเรากรอกข้อความไปนะคะ สังเกตได้นะคะว่าตัวเลขจาก 140 ก็จะลดลงนะคะ จากนั้นนะคะ เมื่อเราพิมพ์ข้อความเสร็จนะคะ ก็ให้ตรวจทานแล้วก็กดทวิตนะคะ เพื่ออัปเดตนะคะ แล้วก็รอสักครู่นะคะ ข้อความที่พิมพ์จะปรากฏด้านล่างหรือส่วนใต้ของโฮมนะคะ พร้อมแสดงเวลาที่ส่งข้อความและสถานที่นะคะ